ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ชีวิตคน ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อความเป็นอยู่ เพื่อครอบครัว สำคัญที่สุดคือยิ่งได้รับการศึกษาด้านธรรมะ ผู้ใหญ่คอยสอนคอยแนะนำ เกี่ยวกับความเป็นผู้มีน้ำใจให้ทานเสมอ เป็นที่มาของ ทัทธมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทำให้เกียรติ ขจรขจายไป ภาสิกากิจกมล ผู้หญิงที่มีความตั้งใจ แน่วแน่ แม่สอนให้ขยัน แม่สอนให้ซื่อสัตย์ แม่สอนให้ประหยัด แม่สอนให้อดทน แม่สอนให้เป็นคนตรงต่อเวลา แม่สอนให้รักษาหน้าที่ แม่สอนให้ทำดีตลอดชีวิต อากงอาม่าสอนอย่างเงี้ยเสมอเสมอเสมอ ไม่ต้องอะไรมากนะนะ ขยัน เป็นคนจีนต้องขยัน บวกกับความซื่อสัตย์ บวกกับความประหยัด บวกกับความอดทน มีผลต่อการตรงเวลา มีผลกับการรักษาหน้าที่ มีผลกับการทำดีตลอดชีวิต ทำให้ภาสิกากิจกมล คุณภาสิกากิจกมล ใช้หลักธรรมนี้ ดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอ ดูแลลูก จบการศึกษาทุกคน ต่างประเทศบ้างในประเทศบ้าง นอกจากนี้แล้ว ดูแลกิจการงาน บริษัท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาก็ดี ไปทุกที่ติดต่อคุณหมอทุกคน ยาต้องได้มาตรฐานยาต้องดี ทำธุรกิจการงานด้านนี้ ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ ต้องมีการให้ ให้คนนู้นบ้างให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างเจริญภาวนะ กลายเป็นคนที่มีเมตตาเสมอเสมอเสมอ ทำอาหารแจกบ้าง ดูแลคนในครอบครัวบ้าง หมายถึงว่าแม้กระทั่ง คนงานที่อยู่ด้วยก็ยังส่งเรียน ลูกของคนงานยังส่งเรียน ซึ่งมีค่าเทอมแพงมากเลยคือความคิดไม่ถึงดังกล่าว แต่ก็มีน้ำใจ ทำดีโดยตลอดมา รัก ผูกพัน อาอี ญาติพี่น้อง ครอบครัวของคุณสามีก็ดูแลโดยตลอดมา ปฏิปทาเหล่านี้ขอให้ชีวิตของคุณภาสิกากิจกมล เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้เป็นวันเกิด ของคุณโยมภาสิกากิจกมล ทำอะไรสมหวังดังคิด เพราะใจงามใจดีมีเมตตาเสมอ สิทธมัตถุ สิทธมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ โดยฉับพลัน ทันที ทันใด ด้วยเถิด